สวัสดีจ้า พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยขอพักเรื่องของบอนสีก่อนนะคะ เนื่องจากว่าพี่จอยเดินทางมาต่างจังหวัด เข้าสวนอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้มาถึงก็เย็นแล้วนะคะ ก็เลย พากัน มาทานอาหารนะคะสองคนตายายวันนี้ก็ ร้านเก่าร้านเดิมร้านที่ ชอบทานมากๆก็คือร้านปลาสดนะคะ ร้านนี้อยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน เป็นร้านที่พี่จอยทานประจำแล้วก็ถูกปากถูกคอมากมายเลยนะคะ เป็นปลาสดที่เขาแล่ออกมาแบบสวยงามมากๆเลย แล้วก็ มีน้ำซุปนะคะเหมือนกับ หมูจุ่มอะไรพวกนี้แหละนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากหมูมาเป็นปลา แล้วก็น้ำซุปของเขา จะหอมมากนะคะ เขาก็จะใส่ โหระพา น้ำซุป หอมมากมายเลยนะคะ แล้วก็ เห็ดตัวปลาก็จะโรยงาแบบนี้ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มที่ เปรี้ยว หวาน แล้วก็สามรสนะคะ และอร่อยมากๆ วันนี้เราสองคนตายายก็สั่งแค่2อย่างนะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็มี ผัดพริกไทยดำนะคะ ผัดปลาคัง พริกไทยดำ แล้วก็ปลาจุ่มนะคะ ปลาร้านนี้จะเป็นปลาสดจริงๆนะคะ คือจับตัวเป็นๆมาเลยนะคะ แล้วก็เอามา แร่ทำความสะอาด อันนี้คือน้ำซุปนะคะ อร่อยมาก หอมมากนะคะ หอมหวาน น้ำซุปเขาอร่อยจริงๆนะคะ พี่จอยมาทุกครั้งต้องทานทุกครั้ง เป็นอะไรที่
ยังไม่เอามา
คืออยากให้เพื่อนๆน่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆถ้ามาทางนี้ก็ลองทานดูมีที่เดียวแล้วก็ ร้านเดียวในอำเภอท่าวังผานะคะ ชื่อว่าร้าน ปลาสด ค่ะอยู่ ซอยหน้า โรงเรียน โรงเรียน ท่าวังผาพิทยาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาก็ลองแวะดูนะคะ สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ อร่อยมากๆ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมว่าพี่จอยมายังไง ทานตรงไหนพักตรงไหนนะคะ พี่จอยก็จะมาพักที่ท่าวังผาประจำเลย นะคะ แล้วก็ทานอาหารร้านนี้เป็นร้านประจำอีกเช่นเคย แต่ว่าจะทานวันละมื้อ หมายถึงครั้ง วันละครั้งนะคะ ไม่ทุกวัน มา เดือนหนึ่งอะค่ะหมายถึงว่าเดือนละครั้งนะคะ ไม่ใช่สิหมายถึง เดือนหนึ่งพี่จอยมา2 ครั้งก็เท่ากับว่าพี่จอยทานเดือนละ2 ครั้งนะ อาหารปลาล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีอย่างอื่นเจือปนเนาะ นะคะ พูดผิดพูดถูกเนาะขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกดติดตามให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ เราไปทานด้วยกันนะคะ ปลาจุ่มค่ะ ปลาจุ่ม